แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสูเจ้ายังโง่เขลาเว้าปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเฮามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไว้ไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธสัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโรวะโล สังโฆมัคคราโทจา อิเจตังรัตนัตยัง เอเตสา นุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปันทวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพโสธีภวันตุเต